สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยค่ะ วันนี้นะคะหยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ มีหัวคิดชีวิตติดปีก เขียนโดยริชาร์ดเทมพลาแปลโดยสมิธเอกโชติค่ะ จากสำนักพิมพ์เชนพลัสนะคะ เล่มนี้ค่ะคือเล่มล่าสุดในจักรวาลของหนังสือชุดกฎนะคะ ที่เน้นย้ำไปที่วิธีคิดที่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเฉียบคมมากขึ้น ฉลาดมากขึ้น สนุกแล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ เล่มนี้ค่ะเป็นการรวบรวมกฎข้อใหม่ๆในการใช้สมองไว้ถึง 100 ข้อค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ มาดูตัวอย่างกฎในเล่มนี้กันเลยค่ะ ข้อแรก อย่ากลัวที่จะคิดด้วยหัวของตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ แล้วกลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับ เพราะถ้าตราบใดที่เราเคารพความคิดเห็นของคนอื่น คนอื่นเขาก็จะเคารพความคิดเห็นของเราเช่นกันค่ะข้อที่ 2 อย่าคล้อยตามใครง่ายๆ และวิธีที่จะช่วยให้เรายังยืนหยัดอยู่บนจุดยืนของตัวเองได้อย่างไม่ลังเลก็คือ เราต้องรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของอีกฝ่ายค่ะ การรู้ทันเหลี่ยมของคนอื่นเนี่ยมันจะช่วยปิดประตูใจไม่ให้ถูกเป่ามนจากอีกฝั่งหนึ่งได้ ก็หมายความว่าเราจะไม่คล้อยไปตามความคิดของเขานั่นเองค่ะข้อที่ 3 ค่ะ ยอมรับความเป็นจริงว่าชีวิตเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคนะคะ ถ้าเราเนี่ยไม่ยอมรับว่ามันมีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิต เราก็จะไม่สามารถพิชิตอุปสรรคนั้นได้ค่ะ และการยอมรับความเป็นจริงนะคะ มันก็เป็นคนละเรื่องกับการยอมแพ้ต่ออุปสรรคค่ะ ข้อที่ 4 เรียบเรียงความคิดของเราออกมาการเรียบเรียงความคิดออกมาอยู่บนหน้ากระดาษเนี่ยนะคะ มันจะช่วยให้สมองเราเนี่ยเคลียร์ได้มากขึ้น ระบบความคิดมันก็จะเป็นระเบียบ แถมยังลดภาระสมองไม่ให้ต้องแบกความเครียดมากเกินไปอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ต้องรู้ธรรมชาติของตัวเองว่าสถานที่แบบไหน หรือต้องทำอะไรอย่างไร หัวคิดเราเนี่ยมันถึงจะแล่นปลูดปลาดจนเกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาได้นะคะ นี่แค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆค่ะ ในเล่มเนี่ยยังมีกฎเพื่อการคิดที่น่าสนใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอีกมากมายทีเดียวค่ะ โดยกฎทั้ง 100 ข้อในเล่มนี้นะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องการตัดสินใจให้เราเนี่ยผิดพลาดน้อยลงแล้วเนี่ยยังช่วยลดการผัดวันประกันพรุ่งของเราอีกด้วยค่ะ ช่วยให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ต้องประนีประนอมช่วยให้เรามองเห็นทางเลือกใหม่ๆ ใช้ความคิดร่วมกับคนอื่นได้ดี ไม่หมกมุ่นย้ำคิดในการทำสิ่งต่างๆนะคะ สมองเราจะปลอดโปร่งว่องไว มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นค่ะ บอกเลยนะคะว่าอ่านเล่มนี้แล้วเนี่ยเราจะมีสุขภาพความคิดที่ฟิตเปรี้ยสุดๆค่ะ เพราะเราเข้าใจความคิดของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็สามารถใช้ความคิดได้อย่างมีศักยภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ